สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK มานำเสนอให้ชมกับรถเก๋งบ้านๆใช้งานได้ทนทานประหยัดด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะคือ โตโยต้า Vios ค่ะ เครื่องยนต์ 1.5 ตัว G VVTi เกียร์ออโต้นะคะ สีขาวเดิมๆค่ะ รถยนต์ปี 2014 มีชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ สวยมีเสน่ห์มากๆ ราคา 158,000 บาทค่ะทุกท่าน พร้อมกับชุด sport รอบคันเลยนะคะ สีสวยตลอดทั้งคันค่ะ สีขาวสะอาดตายางปี 2022 เครื่องยนต์ 1.5 ประหยัดทนทานไม่จุกจิกนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เฉพาะรุ่น G ค่ะ แอร์ออโต้นะคะ เบาะหนังเทียม กุญแจรีโมท book service อยู่ครบ ภาษีพรบปี 68 ค่ะทุกท่าน คันนี้นะคะติดแก๊สมาด้วยค่ะ ประหยัดมากๆ ติดแก๊ส LPG เป็นถังโดนัทหัวฉีด ใช้เชื้อเพลิงได้ 2 ระบบเลยนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีค่ะ เอกสารมีครบนะคะ เป็นรถบ้านแท้ๆเล่มเดิมๆ book service อยู่ครบค่ะ ไม่มีชำรุด ไม่มีสูญหายด้วยนะคะ 158,000 บาท ราคานี้เป็นราคาตัดเงินสด สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรผู้ขายไว้ให้เรียบร้อยเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกๆท่าน ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ